อย่างไร ควรได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน คือเราไม่ควรมีการแบ่งแยกแบ่งนะฮะไอ้ความแบ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการทำให้
อืม
เราก้าวเดินต่อไปไม่ได้ครับ
แบ่งว่าเขาดีหรือเขาไม่ดีใช่ไหมครับ
หรือว่าแบ่งเป็นพรรคเป็นพวก
เป็นพรรคเป็นพวกเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือคุณดนัยคิดว่าหลังจากที่พบทางในเรื่องของธุรกิจสีขาว
ครับ ครับ
แล้วกลับมาสู่ในเรื่องของความดีโดยมีสมมติฐานว่าคนไทยทุกคนเป็นคนดี
ครับ
และคนไทยทุกคนต้องมีโอกาสที่จะทำ
ครับ
แล้วก็เริ่มมาถึงโครงการที่เราจะต้องคุยกันต่อไปในช่วงที่2 คือโครงการ
ครับ
D Passport
ครับผม
D ตัวนี้เนี่ยครับเป็นท่านผู้ชมครับใช้ตัวคำว่า D ภาษาอังกฤษนะครับแต่จริงๆแล้วความหมายก็คือคำว่าดี หรือคุณธรรมความดี Passport ก็คือใบผ่าน พักสักครู่ครับตอนหน้าเราจะมาคุยกันต่อถึงว่า D Passport คืออะไรครับ กลับมาถึงช่วงที่2ของรายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรงนะครับในตอนที่แล้วผมได้คุยกับคุณดนัยจันเจ้าฉายในเรื่องของธุรกิจสีขาวซึ่งนำมาสู่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของสังคมไทยคือคำว่า D Passport นะครับ D Passport เนี่ยผมได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแต่ต่อไปจะเหมือนกับพาสปอร์ตเล่มจริงนะครับ
ครับ ใช่ครับ
พอเปิดหน้าแรกเนี่ยผมดีใจจังเลย
ครับผม
เป็นการ น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้วยความว่าการทำความดีนั้นยากและเห็นผลช้าแต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่ว จะทำได้ง่าย จะเข้ามาทัน มาแทนที่โอ้โห
ครับ
เป็นคำที่ มีความไพเราะและเป็นวรรคที่สำคัญมาก ผมอยากเรียนถามว่าที่มาของ D Passport นั้นเนี่ยคุณดนัยได้ความคิดมาจากไหนครับแล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้จะทำยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าพวกเราทุกคนมีความคุ้นเคยกับการใช้หนังสือเดินทางนะครับเวลาจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องแสดงถึงตัวตนนะครับแล้ว ประเด็นหนึ่งที่เราตอนนี้เราก็ได้เริ่มสังเกตเห็นก็คือว่าเนื่องจากว่าภาพลักษณ์โดยรวมของประเทศไทยเราเนี่ย ในเรื่องของความโปร่งใส นะฮะในระดับ นานาประเทศเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้เราต้องยอมรับนะฮะเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะสุภาพสตรีไทยในการเดินทางเข้าไปในบางประเทศนะครับ แทนที่จะได้รับเกียรติ สมกับที่เป็นสตรีก็ไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าเนื่องจากถือหนังสือเดินทางนะมาจากประเทศไทยนะครับเพราะก็มีข้อสงสัยว่าจับไปทำอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยทั้งหมดทั้งหมายทั้ง โดยรวมแล้วก็คือมันหมายถึงเรื่องของความโปร่งใสความมีวินัยอะไรต่างๆคือภาพลักษณ์โดยรวมของประเทศและของคนไทยซึ่งผมถือว่าเราจะปล่อยอย่างนี้ต่อไม่ได้แล้วครับมันไม่เหมือนบางประเทศยกตัวอย่างง่ายๆนะสิงคโปร์นะฮะทำไมคนถือพาสปอร์ตสิงคโปร์เนี่ยนะฮะเป็นที่ต้อนรับขับสู้ใครๆก็อยากให้เข้าประเทศเขานะ
ครับ
เพราะภาพลักษณ์ทางด้าน ความซื่อตรงโปร่งใสเนี่ยของเขาดีมากเขาชัดเจน
ครับ
นะทุกคนก็เปิดประตูบ้านเข้ามาว่าคนเหล่านี้เข้ามาในบ้านเขาเนี่ยคงจะไม่มาทำอะไรที่มันผิดนะฮะหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลยเป็นแนวที่มาของหนังสือพาสปอร์ตนะฮะหนังสือเดินทางดีพาสปอร์ตเนี่ยนะครับ ก็คือว่า
ในหน้าแรกเนี่ยก็คงเป็นชื่อเป็นอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่นิยามของความดี ที่คุณดนัยเขียนไว้ก็คืออะไรบ้างครับ
ครับอันนี้เนี่ยเราก็มี8หัวข้อกิจกรรมความดีนะครับมีเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาการทำบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ กิจกรรมทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับความรับผิดชอบต่อสาธารณะและสังคมรวมถึงการ